กับดรวันเพ็ญค่ะ ดิฉันอยู่ที่ภูทับเบิกนะคะ ภูทับเบิกเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในเพชรบูรณ์ เช้านี้อุณหภูมิประมาณ 12 องศานะคะ ทางคดเคี้ยวสวยงามมากเลยค่ะ มาพักบ้านพักนะคะที่ชื่อว่า
บ้านชมดาวภูทับเบิกค่ะ
บ้านชมดาวภูทับเบิก มันเป็นอะไรที่ Amazing เลยนะเรียนตื่นมาประมาณสักตี 3เข้าห้องน้ำดาวมันเต็มท้องฟ้าจริงๆนะคะระเบียงชมดาวก็มีด้วยที่นี่น่าพักค่ะ ราคาก็ถูกมากเลยนะคะ ตอนเช้ามีอาหารเช้าด้วย ซึ่งเป็นข้าวต้มนะคะแล้วมีผัดกะหล่ำปี ซึ่งเป็นถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยเนาะเป็นเมืองที่กะหล่ำปีเขาผัดได้อร่อยนะ แล้วก็มีอาหารแนวฝรั่งที่มีขนมปังเอ้ยไม่ใช่ค่ะมีไข่ดาวไส้กรอกให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะเดี๋ยวฉันอยากแนะนำร้านกาแฟร้านหนึ่งที่เล็กๆ ที่อยู่ที่ภูทับเบิกแต่ว่ารสชาติมันดีจริงๆนะร้านนี้ชื่อว่า กาแฟใน
อากาศ
อากาศค่ะ Coffee in the air นะบาริสต้าคุณ
คุณนันค่ะ
นันขาคุณนันชง อะไรให้ดิฉันสักแก้วดีไหมคะ
เอาเป็นคาปูแล้วกัน
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะนะคะ มาดูวิธีการทำงานของเธอนะเริ่มจากเธอเริ่มบดเม็ดกาแฟนะคะ
ใช่
ได้เลยค่ะเม็ดกาแฟก็คั่วเข้มที่หอมกำลังพอดี นะคะ แล้วถ้าเราจะเห็นว่าความคลาสสิกของร้านนี้ก็คือ เครื่องชงกาแฟเป็นสีแดงเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะนะคะตอนนี้เธอเตรียมนมแล้ว เอาไงต่อแล้ว นะคะ พอได้กาแฟแล้วสแตมป์ให้แน่นนะคะ แล้วก็
ล้างเครื่องก่อน
ล้างเครื่องนิดนึงล้างเครื่องนิดนึง เห็นไหมคะเครื่องกาแฟเธอไฮโซมากเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ช็อต เอสเปรสโซ่นะคะ คาปูชิโน่ใช้กี่ช็อตนะ
ใช้ช็อตเดียวอะถ้าเป็นเราใช้ช็อตเดียว
ช็อตเดียวใช่ไหมคะ ช็อตเดียวค่ะ หลังจากนั้นใช้นมนะคะ
ใช่
เป็นนมที่ฮิตที่สุดในเมืองไทยอะคือเมจิอะแปลว่าได้มาตรฐานนะคะ พอได้ช็อตของเอสเปรสโซ่แล้ว ตอนนี้ก็ steam นม steam นมนะ ระหว่างที่ steam นมเสร็จ โอ้งดงามมาก ส่วนดิฉันเองมีหนึ่งแก้วแล้วค่ะ แก้วนั้นสำหรับอาจารย์พิบูลมาดูแก้วของดิฉันก่อนดีไหมคะ นี่ค่ะดิฉันสั่งลาเต้ มาดูก่อนค่ะ มีลาเต้อาร์ตที่สวยงามมากเลยนะคะ จะชิมให้ดูค่ะ Creamy ค่ะ เข้มกำลังพอดีสำหรับความเป็นลาเต้นะคะสำหรับอันนี้ ดูเธอชงนะคะ ว้าว ว้าว โอ้โห นี่เป็นรูปหัวใจด้วย
ใช่หัวใจไม่แตกถ้าเป็นคาปู
แล้วใส่ cinnamon เข้าไปใช่ไหมคะ วางเสิร์ฟคู่กันดีไหมดิฉันจะดื่มกับคนที่ดิฉันรัก ส่งมาดีไหมคะ ส่งมาดีไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะน้องนันนะคะ
อ่า
รู้สึกขอบคุณมากที่นี่ มาทับเบิกมาพักที่ภู ชมดาวใช่ไหมคะภูชม
ใช่ค่ะบ้านชมดาว
เอ้ยบ้านชมดาวภูทับเบิกนะคะ แล้วก็มาชิมกาแฟฝีมือบาริสต้าคุณนันศิวาตุนนันและดิ ที่สำคัญเธอเป็นชนเผ่าชาวมงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
และที่นี่ดิฉัน Amazing มากรู้ไหมคะเป็นธุรกิจของชนเผ่าอ่ะซึ่งเขาเป็นคนท้องที่อ่ะแต่เขาได้ทำที่นี่เป็นประโยชน์ผู้คนโอเคบ๊ายบายชอบก็ไลค์ใช่ก็โชว์นะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย ค่ะ
ขอบคุณนะคะ